สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสองสูตรเทียบชนหลักสิบล่างนะครับ สูตรหลักสิบล่างนะครับก็ ที่ลงไว้ก็มีอยู่สองชุดนะครับที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับชุดนี้จะเป็นชุดที่สามนะครับชุดที่สามเรามาดูกันนะครับชุดนี้ก็จะมีตัวชนนะครับกับชุดแรก หลักหน่วยนะครับก็ลงไปสามชุดนะครับเทียบชนสามชุด ถ้าใครได้ดูก็จะรู้ว่านะครับว่าตัวชนหลักหน่วยนะครับ วันนี้ ถือว่า ชนกันชัดเจนนะครับในหลักหน่วยนะครับแต่ว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันจะมาตามสูตรหรือไม่แต่ว่าถ้าเอาตามสูตรแล้วงวดนี้หลักหน่วย ถ้าจะเอาตัวเดียวก็ได้เลยนะครับตามสูตรเพราะว่าแต่ละชุดนี่ ชนกันเหมือนกันทั้งสามสูตรนะครับ ถ้าใครได้ดูก็คงจะรู้นะครับว่าชนกันที่ตัวไหนนะครับหลักหน่วยล่าง เดี๋ยวหลักสิบนะครับสองสูตรเทียบชนนี้เรามาดูนะครับว่าจะชนกับ ชุดแรกตัวไหนนะครับก็จะมีสูตรเก่าหนึ่งสูตรที่ไม่ได้ลงนะครับงวดที่แล้วที่ได้เลขศูนย์นะครับแล้วก็จะมีสูตรใหม่หนึ่งสูตรเทียบชน จากงวดที่ออกหกสามนะครับ สองสูตรเทียบชนนะครับก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับจากงวดที่ออกหกสามนะครับงวดแรกนี้ก็จะชนกันอยู่สามตัวนะครับสาม หก เจ็ด ตัวที่เข้ามาคือเลขหกนะครับออกหกสาม ชนกันสี่ตัวเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับออกหนึ่ง สี่ เลขหนึ่งเข้ามา ชนกัน สามตัวนะครับห้า หก เก้ากับรางวัลที่ออกเก้า หนึ่ง ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า ชนกันสี่ตัวนะครับเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งนะครับกับรางวัลที่ออกแปด ห้า ตัวที่เข้ามาคือเลขแปด ชนกันแปดกับหนึ่งนะครับ กับรางวัลที่ออกแปดเก้า ชนกันสามตัวหกเจ็ดศูนย์นะครับออกหกหนึ่ง ตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่งตัวที่เลขหก ชนกันศูนย์กับสามนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับกับรางวัลที่ออก ศูนย์เก้านะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับ มาดูสูตรนี้ก่อนแล้วกัน สูตรนี้สถิติย้อนกลับไปได้อีกนะครับ ย้อนกลับไป ถึงงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับแต่ว่า ก็เป็นตัวเลขหกตัวนะครับก็เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดวงวัดใจไปกับตัวชนนะครับ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูจากงวดที่ออกหกสามนะครับเพราะสูตรที่เอามาชนเข้ามาจากงวดที่ออกหกสาม งวดแรกหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับเจ็ดศูนย์สามหกเก้าสอง ตัวที่เข้ามาคือเลขหกนะครับหลักสิบ บวกกันแล้วได้แปด แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับออกหนึ่ง สี่ บวกกันแล้วได้ยี่สิบนะครับศูนย์ สาม หก เก้า สอง ห้าออก เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามนะครับออกแปด ห้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับออกแปด เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกออกหก หนึ่ง ของงวดที่ผ่านมานะครับ บวกกันแล้วได้เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับ กับรางวัลที่ออก ศูนย์ เก้า สูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับแต่งวดที่แล้วไม่ได้ลงให้ดูนะครับของงวดนี้เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหกนะครับได้เลขหก เพิ่มไปทีละสามแต้มก็ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่งนะครับ เยอะนะครับแต่เราไม่เอาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาเทียบชนเอาสิบหก ก็พอ หก เจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลัก หลักพันบวกด้วยหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สองหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สูตรที่สองงวดแรกนะครับสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม ได้เลขสามนะครับตัวแรก บวกหนึ่งนะครับหรือว่าเพิ่มหนึ่งได้สี่นะครับสี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับสี่ตัวนะครับสูตรนี้ตัวที่เข้ามาคือเลขหกนะครับกับรางวัลที่ออกหกสาม งวดต่อมานะครับสี่บวกสามบวกศูนย์ได้เจ็ดนะครับเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง นะครับกับผลรางวัลที่ออกหนึ่ง สี่นะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขหนึ่ง บวกแล้วได้สิบห้านะครับห้า หก แปด เก้านะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้า หนึ่ง เลขเก้าเข้ามา บวกกันแล้วได้เจ็ดนะครับเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งกับผลรางวัลที่ออกแปด ห้าตัวที่เข้ามาคือเลขแปด บวกกันแล้วได้สิบแปดนะครับแปด เก้า หนึ่ง สองกับผลรางวัลที่ออกแปด เก้า เลขแปดนะครับหลักสิบ สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับได้เลขหก หก เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับกับรางวัลที่ออก หก หนึ่งนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหก สองงวดที่ผ่านมาศูนย์บวกเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับได้เลขศูนย์ เพิ่มหนึ่งนะครับตัวแรกได้เลขหนึ่ง หนึ่งเพิ่มสองนะครับได้สาม สามเพิ่มหนึ่งได้สี่กับผลรางวัลที่ออกศูนย์ เก้าตัวที่เข้ามาคือ เลขศูนย์ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่งวดแรกที่ลงนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ของงวดนี้ศูนย์บวกสี่บวกห้าได้เลขเก้า ตัวแรกเพิ่มหนึ่งหรือว่าบวกหนึ่งนะครับก็จะเป็นสิบ ตัวนี้ให้บวกสองนะครับ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่ง ได้สาม เก้า ศูนย์ สอง สาม สิบหก กพหกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับตัวแรกแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับ ก็จะมีเลขเก้า เลขศูนย์ไม่มีนะครับ มีเลขสอง เลขสามไม่มีนะครับ ชนกันอยู่สองตัวนะครับ ชนกันที่ เลขสอง แล้วก็เลขเก้านะครับ สิบหก กพ หกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ เป็นสองสูตรเทียบชนหลักสิบล่างงวดนี้นะครับ งวดแรกที่ลงทั้งสองสูตรนะครับ สูตรเก่าที่เข้ามาก็ลงไปครบหมดนะครับสูตรเลขล่างนะครับ หลักสิบนะครับสามชุดที่ลงนะครับตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลขสองนะครับที่ชนกับชุดแรกนะครับ เลขสองก็มองว่าน่าสนใจนะครับในหลักสิบล่างในงวดนี้นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ